สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้แก้วอยู่กับกล้อง Vlog ตัวจิ๋วสุด cute รุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Canon นะครับ นั่นก็คือ Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้นั่นเองนะ แก้วมีโอกาสได้อยู่กับน้องคนนี้มาเกือบๆจะครบ หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ น่าใช้แค่ไหนเหมาะกับใคร วันนี้รีวิวให้ดูครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ งั้นเรามาเริ่มดูงานออกแบบตัวกล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้กันเลยนะครับ พอเราดูตัวกล้องแค่แบบแป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ Form Factor ในการออกแบบตัวกล้องเนี่ย มันมีความแตกต่างไปจากกล้องทั่วๆไปในตลาดค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องภาพนิ่งหรือว่ากล้องวิดีโอก็ตามเนี่ย โดยเฉพาะกล้องที่เป็นกล้องสไตล์ compact เนี่ย ไม่ค่อยจะเจอหน้าตาแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทางแบรนด์ Canon เนี่ยเขาต้องการจะออกแบบกล้องตัวนี้ให้มันดูมีความ friendly มากที่สุด เวลาเราไปใช้งานนอกบ้านยกขึ้นมาถ่ายตัวเองเนี่ย มันจะต้องไม่ดึงดูดสายตาคนจนมากเกินไปนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ Canon เขาค่อนข้างโฟกัสเลยนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือขนาดของตัวกล้องนะครับ คือถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกับพวกบัตรเครดิตเนี่ย เราจะเห็นว่า sizing ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างมีความใกล้กันมากๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราไปเทียบกับสมาร์ทโฟนนะ อย่างแก้วเนี่ยเทียบกับเครื่องใหญ่ๆเลย อย่าง Samsung Galaxy Z Fold เนี่ยเห็นปะไซส์ของเขาอ่ะก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่พกพาสะดวกนะ แล้วก็ไม่ได้มีน้ำหนักที่มากจนเกินไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของกล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้อยู่แค่ สองร้อยสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นเองนะ ใส่กระเป๋ากางเกง ใส่กระเป๋าสะพายเนี่ย ให้ความรู้สึกว่าเหมือนพกมือถือเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งแค่นั้นเองนะครับสำหรับวัสดุโดยส่วนใหญ่ของบอดี้กล้องนะครับ ก็จะทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะ หรือว่าเป็นพลาสติกแข็งนั่นเองนะครับ มีความแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักเบานะ แล้วก็ในเรื่องของ build quality เนี่ยแก้วถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ งานประกอบต่างๆ แต่ละจุดเนี่ยทำมาได้พอดีไม่ได้มีการเผยอหรือว่ารู้สึกว่าประกอบมาไม่ดีอะไรแบบนั้นเลยนะ จุดนี้สบายหายห่วงได้เลยนะครับ ปุ่ม Physical Controller ต่างๆนะครับ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวกล้องทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Power ที่อยู่ซ้ายบนตรงนี้ ด้านล่างก็เป็นปุ่มที่เอาไว้ดูภาพในแกลเลอรี่ แล้วก็ปุ่มเมนูก็อยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าของตัวกล้อง ก็จะมีปุ่มที่เป็นจุดแดงๆตรงนี้ ก็คือเป็นปุ่มที่เราเอาไว้ใช้ในการกดถ่ายวิดีโอหรือว่ากดถ่ายภาพนิ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งแก้วว่าเขาจัดวางมาได้ค่อนข้างดีนะ เวลาที่เรายกกล้องขึ้นมาเพื่อถ่ายตัวเองแบบนี้ตำแหน่งของนิ้วโป้งอ่ะมันอยู่ในตำแหน่งที่กดปุ่มนี้ได้สะดวกมากๆเลยนะครับ จุดนี้ทำได้ดีจริงๆ แต่ว่าในส่วนของตำแหน่งของการจัดวางปุ่มเปิดปิดตัวกล้องนะครับ แก้วรู้สึกว่าตำแหน่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ คือมันต้องใช้ระยะเวลาในการอยู่กับมันนานพอสมควรนะ กว่าจะจำได้ว่าอ๋อตำแหน่งนี้คือเปิดปิดตัวกล้องอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อชินแล้วเนี่ยมันก็ใช้งานได้ตามปกติแหละ แต่สำหรับคนที่มาจับกล้องใหม่ๆเนี่ยแก้วว่าปรับตัวค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ยังดีนะว่ากดเปิดตัวกล้องขึ้นมาปุ๊บมัน start up ได้ค่อนข้างเร็วนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อรอบๆตัวกล้องกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็ทันสมัยดีทีเดียวนะ เริ่มกันที่พอร์ต ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ พอร์ตนี้เนี่ยใช้ทั้งการชาร์จแบตเตอรี่ การโอนไฟล์แล้วก็การต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ใช้พอร์ตพอร์ตเดียว multifunction เลยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพอร์ต Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ด้านล่างถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตรงนี้เอาไว้ใช้ต่อไมโครโฟนแยกนั่นเองครับ กล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี แบบ Full Touch Screen นะ ขนาด สอง นิ้วด้วยกันนะครับ รวมไปถึงเรายังสามารถ flip หน้าจอเนี่ยขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้ได้ เพื่อใช้ในการถ่ายตัวเองเนี่ยเล็งเฟรมได้สะดวกมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงเวลาที่เราต้องการจะแก้ค่า setting ต่างๆ เล็กๆน้อยๆ หรือว่าเปลี่ยนโหมดในการใช้งานเนี่ยไม่ต้องพลิกมากดปุ่มด้านหลังนะครับ เราสามารถจะกดที่หน้าจอเลือกโหมดเลือกอะไรต่างๆ setting ค่ากล้องได้แบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งแก้วถือว่าจุดนี้เขาทำมาได้ดีมากๆ มีความคล้ายกับรุ่นพี่ที่เป็นกล้อง mirrorless ตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมาให้ในกล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้นะครับ ก็คือขาตั้งกล้องแบบ Built-in นั่นเองนะ เวลาที่เราจะเปิดใช้งานเนี่ยให้ยกหน้าจอขึ้นมาก่อน แล้วดึงตัวขาตั้งออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวขาตั้งกล้องเนี่ยเราสามารถปรับองศาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะ สามารถดึงมาด้านหน้าแบบนี้เพื่อเอาไว้กดหน้ากล้องลง หรือว่าดึงกลับมาด้านหลังเพื่องัดหน้ากล้องขึ้นแบบนี้ก็ทำได้นะครับ ซึ่งเวลาที่มีขาตั้งตัวนี้มันทำให้เรามีโอกาสในการจะถ่ายตัววิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนิ่งเนี่ยในมุมมองที่มันดูแปลกตามากขึ้นได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องพกอุปกรณ์อะไรไปเยอะแยะนะครับ ซึ่งอย่างตัวแก้วเองเนี่ยมีโอกาสได้ใช้งานขาตั้งกล้องตัวนี้บ่อยมากนะ เวลาไปตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็วางเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ถ่ายตัวเอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆ เมื่อเทียบกับกล้องตัวอื่นๆที่มีอยู่ในตลาดที่เอาไว้ใช้ในการถ่ายวิดีโอแบบจริงจังนะ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัวขาตั้งกล้องตัวนี้ยังเป็นกริปในการจับถือถ่ายในแนวตั้งให้สะดวกมากขึ้นกว่าปกติได้ด้วยนะครับ อย่างปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจับถือถ่ายในแนวตั้งเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า grip อ่ะมันค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็มีโอกาสที่นิ้วโป้งของเราเนี่ยจะไปกดโดนปุ่ม setting ที่เราตั้งเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรากางตัวขาตั้งกล้องออกมาแบบนี้ กางออกมาสุดเลยนะ เราสามารถจะเอานิ้วเข้าไปล็อกได้แบบนี้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหม ซึ่งโอกาสที่จะหลุดมือก็ค่อนข้างน้อยมาก ยิ่งถ้าเกิดใช้เชือกคล้องข้อมือไว้เนี่ย จับได้สะดวกดีมากๆนะครับ มีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือให้เราหักตัวขาตั้งกล้องเนี่ย กลับมาแค่ครึ่งเดียว เวลาที่เราจับนิ้วโป้งจะมี grip ที่ดีแบบนี้ได้นะครับทำให้เวลาที่เราจับตัวกล้องในการถ่ายเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกระชับมือได้มากขึ้น แล้วก็มีตัว thumb rest ตรงนี้ที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะ แล้วก็คงหาไม่ได้จากกล้องตัวอื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการบันทึกเสียงนะครับ กล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้มีไมโครโฟนแบบคู่มาให้บริเวณด้านบนของตัวกล้องนะครับ ซึ่ง pattern ในการรับเสียงของเขาเนี่ยจะเป็นแบบรับรอบทิศทางเลยนะ สามารถจะดูดเสียงพูดได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ตัดเสียง background noise เนี่ยออกไปได้นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เยอะมากนะครับ
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงที่มาจากไมโครโฟนติดกล้องของ Canon PowerShot V สิบ เลยนะ คือต้องบอกว่าตัวเสียงไมโครโฟนเนี่ย ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าในแง่ของการตัดพวก background noise หรืออะไรแบบเนี้ย มันอาจจะไม่ได้ดีมากไงเห็นปะ เสียง เสียงรถซุปเปอร์คาร์ หนึ่งจุดเก้า วิ่งไปอย่างเงี้ย มันก็มันก็ตัดออกไป <laughs> ตัดออกไปไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างดัง แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันสามารถดูดเสียงพูดของเราเนี่ย เข้าไปได้ค่อนข้างดีนะครับ
ทีนี้พอเราพลิกมาดูด้านล่างของตัวกล้องนะครับ เราก็จะเจอเข้ากับตำแหน่งที่จะไว้ใส่ตัว Memory Card ที่ใช้ในการบันทึกไฟล์นะ ซึ่งกล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้จะใช้ Memory Card ในรูปแบบของ Micro เอส ดี Card นะครับ ยังไม่ใช่ เอส ดี Card แบบปกตินะ จะเป็นแบบนี้อยู่เห็นไหม นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแก้วมีความรู้สึกว่าใจจริงก็อยากได้ เอส ดี Card ตามปกตินะ แต่ก็เข้าใจคนออกแบบกล้องนะครับว่าตัวกล้องเนี่ยมันมีขนาดเล็กแค่นี้ การจะใส่ช่องสำหรับใส่ เอส ดี card เข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะเปลืองพื้นที่ในการจัดวางสิ่งต่างๆในตัวกล้องเนี่ย ให้มันเล็กได้ขนาดนี้นะ ถ้าเกิดได้ช่อง เอส ดี card มาเนี่ย กล้องอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ กล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้นะครับ ใช้ CMOS sensor ขนาด หนึ่ง นิ้ว มาพร้อมกับเลนส์มุมกว้างนะ เวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ย เราจะได้มุมมองกว้างสุดอยู่ที่ สิบเก้า มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสลับไปใช้ในการถ่ายภาพนิ่ง เราจะได้มุมมองกว้างขึ้นเป็น สิบแปด มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด นั่นเองนะ ซึ่งมุมมองที่กว้างในระดับนี้เนี่ย เราสามารถที่จะยกกล้องขึ้นมาเซลฟี่กับเพื่อนหลายๆคนได้สบายเลยนะ โดยที่ไม่ต้องยื่นแขนสุดด้วยซ้ำนะครับ รวมไปถึงคนที่ชอบไปแบบท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ อยากจะเซลฟี่ตัวเองเราให้ติดฉากหลังด้วยเนี่ย ก็สามารถใช้กล้องตัวนี้เซลฟี่ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เห็นฉากหลังเข้ามาเต็มๆเลยนะ ทีนี้นอกเหนือจากประโยชน์ของเลนส์มุมกว้างตัวนี้ในแง่ของภาพนิ่งแล้วเนี่ยในเรื่องของวิดีโอก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันนะครับ คือด้วยความที่กล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้ ไม่ได้มีกันสั่นในตัวกล้องแบบ Optical มาให้ แต่ว่าเขาจะให้มาเป็นซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือเป็น Digital ไอ เอส นั่นแหละให้มาทั้งหมด สอง ระดับด้วยกันนะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า Digital ไอ เอส เนี่ยเวลาเราเปิดขึ้นมาภาพมันจะถูก crop นะครับ ซึ่งการที่เราได้เลนส์มุมกว้างแบบนี้มาเนี่ย ต่อให้เราจะเปิด Digital ไอ เอส ในระดับสูงสุด เราก็ยังสามารถยกกล้องขึ้นมา เห็นเฟรมภาพที่เห็นตัวเองเนี่ยตั้งแต่หัวส่วนใบหน้าทั้งหมดเนี่ยมาจนถึงหัวไหล่เนี่ยได้แบบสบายๆเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะ ตัว Digital ไอ เอส ที่เหมาะสมกับการใช้งานในการถ่ายตามปกติเนี่ยคือเปิดในระดับ normal ก็พอนะครับ เพราะว่าพอเปิดในระดับ enhance แล้วเนี่ย มันจะถูก crop เข้าไปค่อนข้างเยอะเนาะ เราเปิดไว้กลางๆ มี motion เล็กๆ เนี่ย ก็ถือว่าได้มุมมองที่กว้างแล้วก็ภาพก็ไม่ได้ดู shake จนเกินไปด้วยนะครับ จุดนี้เลนส์ตัวนี้กับซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจับกันมาได้ค่อนข้างดีมี utility ที่เหมาะสมกันมากๆครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของระบบโฟกัสกันบ้างนะครับ ใน Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้ ระบบโฟกัสของตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของ Contrast Detection นะ ที่จะมีการตรวจจับใบหน้าให้อัตโนมัติ ซึ่งเหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าเหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้ถนัดในการใช้งานตัวกล้องแบบ setting ค่าเองอะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในแง่ของความรวดเร็ว ความแม่นยำ เวลาที่ไปเจอที่แสงน้อยอะไรพวกนี้การโฟกัสเนี่ยมันสู้ Phase Detection สู้ Dual Pixel อะไรพวกนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันจะมีอาการ Focus Hunting อ่ะ หาแบบวืบวับวืบวับให้เราเจอได้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ในสภาพแสงปกติเนี่ย แก้วบอกเลยว่าที่ resolution ประมาณ Full เอช ดี นะ น้อยครั้งจริงๆที่จะเกิดอาการ Focus Hunting ให้เรารู้สึกรำคาญใจนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขยับ resolution ขึ้นไปที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย ความเร็วในการโฟกัส ความแม่นยำในการโฟกัสเนี่ย มันลดลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ในโหมด auto นะ แก้วมีวิธีนะครับ ถ้าเกิดเราจะถ่าย โฟร์ เค ให้เราปรับมาที่ Single เอ เอฟ หรือว่าเลือกจุดโฟกัสแบบจุดเดียว แล้วก็แปะเอาไว้ตรงกลางภาพเลย เวลาที่เรา pan ไป pan มาเนี่ย ตัวกล้องสามารถจะยึดตัวโฟกัสที่บริเวณกลางภาพเนี่ยเอาไว้ได้ค่อนข้างแม่นกว่าการปล่อย auto แบบปกตินะครับ กล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้นะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยนะครับ เนื้อไฟล์วิดีโอเนี่ยแก้วบอกเลยว่าคุณภาพสบายหายห่วงแน่นอนนะ เพียงพอต่อการใช้งานในการทำ Content เกือบจะทุกรูปแบบเลย โดยเฉพาะการ Vlog เนี่ยสบายเลยนะครับ และด้วยความที่เขาใช้เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้ว มีคุณภาพของเลนส์กล้องที่ดีกว่ากล้องมือถือแน่นอนเนี่ยทำให้คุณภาพของไฟล์ที่ออกมา ดูมีความต่างดูมีคุณภาพที่ดีกว่ากล้องมือถือในตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ เนื้อไฟล์วิดีโอนะครับจะไม่มีการเร่ง sharpness จนภาพดูแข็งหรือว่ามีการแบบทำ Auto เอช ดี อาร์ เยอะจนภาพมันดูแบนไปหมดนะ อันนี้ยังคงมิติของความเป็นกล้องได้ค่อนข้างดีนะครับ ในกล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้นะครับก็ยังมีลูกเล่นอีกอันนึงนะ ที่แก้วเชื่อว่าสาวๆต้องชอบแน่นอนนะครับ ก็คือเขามี Beauty Mode มาให้ด้วยสำหรับวิดีโอเนี่ยไฮไลท์มันคือ Beauty Mode เปิด โฟร์ เค ถ่ายได้ด้วยนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ ก็คือเวลาเราถ่าย โฟร์ เค แล้วเปิด Beauty เนี่ย ความต่อเนื่องจะได้แค่ ห้า นาทีเท่านั้น แล้วก็ในเรื่องของการกันสั่น Digital ไอ เอส เนี่ย ก็จะถูกปิดไปโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แบบเปิด Beauty เนี่ย มันเหมาะกับการตั้งถ่ายบนโต๊ะ หรือว่าการแบบแพนไปแพนมานิดๆหน่อยๆที่ motion มันไม่เยอะเนี่ย จะเหมาะแบบนั้นมากกว่านะครับ แล้วก็ตัว Beauty Mode เนี่ยไม่ต้องไปปรับเยอะนะ เอาสักประมาณเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ ดูหน้าเนียนอย่างเป็นธรรมชาติไม่ดูโอเวอร์จนเกินไปด้วยนะ นอกเหนือจากนั้นเรายังสามารถใช้กล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้ต่อเป็นกล้องสำหรับการทำไลฟ์ได้ด้วยนะครับ การจะแชร์ไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอจากกล้องตัวนี้ลงมาที่สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็ทำได้สะดวกมากเลยนะครับ ผ่านแอป Camera Connect นะ ใช้เวลาในการโหลดแป๊บเดียวเนี่ยก็ได้ไฟล์มาใช้ในการตัดต่อหรือว่าการทำงานแล้วครับ มากันที่อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ ที่แก้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องคำนึงถึงแน่นอนนะ ก็คือในเรื่องของ battery life แล้วก็ในเรื่องของการจัดการความร้อนนั่นเองนะครับ มีคำถามกันแน่ๆนะ ในเรื่องของแบตเตอรี่กันก่อนเลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะมาในรูปแบบของ built-in หมายความว่าเราถอดเปลี่ยนไม่ได้ เราจะต้องใช้การเสียบชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี-C ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งการใช้งานต่อเนื่องเนี่ยความอึดของแบตเตอรี่นะ ถ้าเราถ่าย Full เอช ดี จะได้ความยาวสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับ ส่วนถ้าเป็น โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส จะได้อยู่ที่ ห้าสิบห้า นาทีนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น Full เอช ดี เนี่ยแก้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างอึดค่อนข้างเพียงพอเลยนะ แต่ว่าพอเป็น โฟร์ เค เนี่ยก็แอบรู้สึกว่าหมดเร็วไปนิดนึงนะสำหรับความเร็วในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เราจะใช้เวลาเนี่ยประมาณ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที ในการชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดการความร้อนนะ ต้องบอกว่าแดดประเทศเราเนี่ยมันค่อนข้างปราบเซียนมากๆนะครับ เวลาที่เราถ่ายวิดีโอต่อเนื่องเนี่ยถ้าเกิดเป็น Full เอช ดี นะ ถ่ายไปเลยยาวๆ เกือบชั่วโมงเนี่ยคือหลอดความร้อนขึ้นแต่ว่ามันก็ยังไม่แจ้งว่า heat แล้วกล้องก็ยังไม่ตัดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น โฟร์ เค เนี่ย ถ้าเกิดเราไปเจอแดดที่ร้อนมากๆ ไม่ได้ถ่ายอยู่ในห้องสตูดิโอที่เปิดแอร์อะไรแบบนี้เนี่ย แก้วแนะนำว่าให้ถ่ายเป็นช่วงๆ ถ่ายทีละคลิปละ สาม นาที สี่ นาที ห้า นาทีแบบนี้ ดีกว่าลากยาวนะครับ เพราะว่าแก้วลองแล้วถ้าเกิดเราถ่าย โฟร์ เค แบบลากยาวเลยเนี่ย เต็มที่คือได้ สิบ นาทีแล้วกล้องก็ตัด ทีนี้พอตัวกล้องมันตัดอ่ะ เราจะต้องรอให้กล้องเนี่ยมันลดความร้อนลงไปถึงระดับที่ต่ำมากๆ มันถึงจะกลับมาถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเสียเวลาเนาะ สู้เราแบบถ่ายๆหยุดๆถ่ายๆหยุดๆเนี่ย save ในเรื่องของความร้อนตรงนี้ได้ดีกว่านะครับ แก้วเชื่อว่าทีนี้ก็จะมีหลายๆคนนะครับที่เอากล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับสมาร์ทโฟนที่ใช้เซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วหรือว่ามีขนาดเซ็นเซอร์ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามือถือเนี่ยมันมีความเป็น computational photography เยอะอยู่แล้วนะ พวกการทำ เอช ดี อาร์ การขยาย dynamic range การลบ noise อะไรพวกนี้มันทำได้ดีกว่าตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวที่จะทำได้ดีกว่ากล้องตัวนี้มันราคาเกิน สามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าสมาร์ทโฟนที่จะได้เซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วจริงๆเนี่ยมันไม่มีรุ่นไหนเลยนะครับที่จะต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน บาท ยิ่งถ้าเกิดเป็นเครื่องไทยบางรุ่นเนี่ยแตะ สี่หมื่น บาทก็มีให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเทียบให้มันแฟร์กับตัวน้องตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปหามือถือที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทมาเทียบนะครับ ซึ่งเมื่อเอามาเทียบแล้วเนี่ยบอกเลยว่ายังไงกล้องตัวนี้ก็ให้คุณภาพของไฟล์วิดีโอที่ดีกว่าแน่นอนนะครับ ในทุกๆแง่เลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นรายละเอียดของตัวกล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้กันไปครบถ้วนแล้วนะครับ เราจะมาสรุปกันแล้วนะว่าสุดท้ายแล้วกล้องตัวนี้มันเหมาะกับใครกันแน่นะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องเหมาะกับคนที่ทำ Content ที่เป็นวิดีโอ Content เนี่ยในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับที่เป็น Content creator มืออาชีพ หรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปที่ชอบทำ Content ลงโซเชียลมีเดียแชร์ให้กับเพื่อนๆดูเนี่ยกล้องตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะเลยนะครับ เพราะว่านอกเหนือจากการถ่ายวิดีโอในแนวนอนปกติแล้วเนี่ยเขาถ่ายแนวตั้งได้ด้วยนะ เวลาเอาไฟล์ลงเครื่องเนี่ยก็ออกมาเป็นแนวตั้งเลยนะครับ ไม่ต้องมาหมุนที่หลัง เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเหมาะกับคนที่จำเป็นจะต้องทำวิดีโอ Content นอกสถานที่บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Travel Blogger ที่จะต้องแบบถือ Vlog ตัวเองไปตามสถานที่ต่างๆ มีการเล่าแบบว่าด้านหลังอันนี้คืออะไรอะไรแบบนี้ ด้วยความที่มุมกล้องมันกว้างอ่ะ มันก็เลยจะถ่ายติดด้านหลังมาค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าจะเป็นคนที่แบบใช้ในการรีวิวพวกสถานที่ที่เป็นโรงแรม เป็นร้านอาหารที่มันจะต้องเห็น Field of View กว้างๆเนี่ย ด้วยเลนส์มุมกว้างขนาดนี้มันก็ค่อนข้างเหมาะนะครับ แล้วก็มี Digital ไอ เอส ให้เลือก สอง ระดับนะ ก็เลยทำให้ในเรื่องของการเดินไปถ่ายไปเนี่ย เรื่องการสั่นไหวคือโอเคมากๆจัดการได้ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะที่แก้วอยากจะบอกทุกคนไว้ก็คือ มันไม่เหมาะกับการจะเป็นกล้องตัวเดียวใน setup ของทุกคนนะครับ หมายความว่า คนที่จะเลือกซื้อกล้องตัวนี้มาใช้แก้วแนะนำนะ ให้มีกล้องหลัก หนึ่ง ตัวก่อน อาจจะเป็นกล้อง mirrorless ก็ได้หรือว่าจะเป็นกล้องตัวเก่าๆที่เป็น compact ที่มันมีระยะในการซูมเยอะๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าศักยภาพในเรื่องของวิดีโอเนี่ยมันไม่มีข้อกังขาอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง กล้องตัวนี้ยังถ่ายไฟล์ RAW ไม่ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของไฟล์ JPEG เนี่ยก็อาจจะมีลูกเล่นที่น้อยนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่าการจะเลือกใช้กล้องตัวนี้เป็นกล้องตัวเดียวใน setup เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับสำหรับราคาค่าตัวของกล้อง Canon PowerShot V สิบ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ก็ถือว่าสมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจกล้องตัวนี้สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายสินค้าจากทางแบรนด์ Canon เนี่ยทุกที่ได้เลยณวันนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนชอบ Content แบบนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ